ซื้อไปให้อ้ายมันแล้วนี้ อ้ายมันว่า พี่น้องขอทางนั้นว่า งึดมันหลายถ้ามันงึดอันเอาได้แบบใดเนี่ยคาดที่ยังไงจังสิเอาได้ว่าซั่น
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายแมวมาพามาเบิ้งวิธีเอาแนวผักคาดเด้อว่าซ้ำใดสิเอา แล้วเฮ็ดวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใด อันนี้ดอกมันเด้อค่ะเด้อเนี่ยเนี่ยมันแก่แล้วเนาะเราก็เบิ้งนี่นี่เราก็เคลียร์เบิ้งเนี่ย เห็นบ่ ในมันดำๆเสียนะ ซ้ำนี้เอาได้แล้วค่ะ อันนี้บ่แก่อันนี้บ่แก่สร้างมันมันแก่บ่พร้อมกันเนาะถ้าแก่พร้อมกันนี่มันก็สิโลนดอกที่แก่ก่อนก็สิโลนนะคะเนี่ย เห็นบ่นี่แก่แล้วเนี่ย ถ้าดอกแก่แล้วมันสิ มันสิหดหดสั้นๆหรอกค่ะเนี่ยแก่อันนี้ อันนี้บ่แก่เนาะนี่บ่แก่อันนี้บ่แก่เนี่ยเบิ่ง นี่บ่ใครแก่เขาได้เออ ก็พอเอาแล้วค่ะ วิธีเอาเขาก็ ไปเบิ่งเนาะ วันนี้ให้ยายเนียงมาเกี่ยวเอาแนวของยายแมวยายแมวเกี่ยวพอแล้วค่ะ เบิ่งวิธีเกี่ยว มีหญ้าแดงเขาก็เรียก บ่มีเวลาแก้หญ้าเลยค่ะ งานหลายเนาะ นี่ เอาจะบ่เอายางวงมาฮัดติ
หาที่หยัง
ฮัดเป็นกำเป็นกำตัวน่ะ
โอ้ยเสียเวลาเนี่ยไปทอดทอกยายรถ
ที่
อืม
ของ เออยายเนียงเราบ่เอายางวงฮัดยายแมวเอายางวงยางวงฮัดเป็นกำเด้อค่ะเดี๋ยวสิหาไปเบิ่งมุ้งตากเนาะของยายแมว ยายเนียงนี่เพิ่น เพิ่นเกี่ยว บ่กำ
แล้วก็ยัดกระสอบเลย
ยัดกระสอบเลย
ไปตากก็ได้ทุบคือเก่า
มัน หุบบ่ยากเด้คิวเป็นกำก็จะรู้นะตากเป็นกำ วะ
นั่งค้อนทุบเลย
อืม
คุณรถจะรถเหยียบรถ
อืม ผู้มีรถก็รถเหยียบเดี๋ยวยายแมวก็นั่งทุบเอาค่ะ ได้หลายเนาะแนวผักคาดนี่ดีค่ะเฮาเฮาเฮ็ดนี่ ไม่ได้ลงทุนซื้อพันธุ์เนาะให้เฮ็ดผักคาดเนี่ยเพราะว่าได้เป็นถุงถุงละห้าโลก็ได้หลายอยู่ พี่แกดีจังนี้นะมุ้งเนี่ยจะเป็นหญ้า ผักคาด จากข้างบ้านอื่นเอิ้นผักอย่างผักแต่รู้แต่ผักเหนือเอิ้นผักเผ็ด ไปเบิ่งวิธีตักเนาะ ค่ะบัดนี้พอเกี่ยวเสร็จแล้วเนาะยายแมวเกี่ยวเป็นกำเอายางวงหัดเนาะ บ่คือของยายเนียงยายเนียงบ่หัด ยายแมวเอายางวงหัดเพราะว่าได้ตากง่ายเราได้ทุบง่ายค่ะ ยายแมวก็เอามาตาก ตากไว้ประมาณสามสี่แดด ดีๆเพราะนะเราก็มา เมื่อคืนเมื่อแรงมาเราก็มาปกไว้เอาท้อน เมื่อเช้ามาเราก็มายายเนาะ ยายตากนี่นี่ตากได้สองแดดแล้วค่ะ เราก็มาพลิกไว้อย่างนี้เนี่ยให้มัน ให้มัน คึกแดดอีกเนาะกลับ กลับไว้ เกี่ยวเมื่อวานนี้เนี่ย อันท่านเกี่ยวเมื่อเช้านี้ ค่ะพอพอเกี่ยวเสร็จแห้งสามสี่แดดเนาะ พอมันกรอบแล้วเราก็ต้องค่อยมา มาทุบค่ะ นี่ยายแมวสิสาธิตให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็เห็นแล้ว ทุบแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม ก็สิมานั่ง นั่งแล้วก็ทุบเนาะเอาไม้นี่ทุบ พอทุบเสร็จ พอทุบเสร็จก็ มันก็เป็น งาเป็นก้างอันอย่างอยู่เราก็เอาอีกเครื่องนี้ห่อนเนาะ ห่อนเสร็จแล้วก็เป็นแบบนั้นค่ะ เป็นเม็ดเป็นแบบนี้เนาะ ยายแมวก็มาตากแดดให้มันความชื้นมันหายแดดแล้วก็ค่อยเก็บมื้อแลงก็ค่อยเก็บเนาะ ค่ะเฮ็ดแบบนี้แล้วค่ะแนว เอาแนวผักคาดเนาะ ได้ซำนี้ค่ะ ยายแมวก็สิกะเอาไว้ประมาณจากยี่สิบโลเนาะไว้วานจากไร่หนึ่งวานทีละงานสองงานนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดอย่างแด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ